อืม
เบิ่งเขานาปังพี่น้องเขานาแซงเขาเจ้าพี่น้องอุ้ยงามมาเลยพี่น้อง
เออ ทางนั้นต้นนั้นงามผู้เดี๋ยวมาทุ่มอยู่ อืม
เขียวอุ่มทุ่ง ทั้งสองฝั่งเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
หืม
ปีเขียวงาม
อืม
นี่ฮะกระดำภาพ
กำลังเขาเจ้ากำลังดำเละมันก็เลย
นั่นน่ะนก ยาง
นกก็มี
บ่อันนั้นละสูงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นยางขาว
กำลังไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็ฮอดบรรณคำโพนทัน
เห็นของบาง
เบิ่งหน้า แนมไปอย่าคือผู้ผาเนาะบ่แม่
อันนั้นเด้
ป่าไม้
มัน เป็นหมอก
ใส่ทองมัน
เขาเจ้าเฮ็ดคักอะไรเขาเจ้าเฮ็ดครัวบ้านเขาเจ้าพี่น้อง
หมองระบายน้ำ
โอ้ยเดี๋ยวนี้แหละมันจะบ่หัก
อืม
คักเลยนะ
โอ้
ค่ะก็กลัวบ้านเฮาอีกนิดเนาะ
เออ เออ
เพราะว่าเฮาอัน
เอา
สอง
แน่เนาะ
คุณขวบกับอะไรคุณ
ผู้ควัก
ของคุณสอง
นิบดอกไม้พี่น้องนิบดอกไม้ควักนิบดอกไม้นะนิบดอกไม้ในเสียเงินเลย
ติดนายเป็นโลด
โอ้ยปิดนะแม่
อยู่ดีไม่แห้ง
อ่า
สาธุสาธุ
สาธุสมผลปากผู้สาวเอ้ย
เอ้ย คันในน้องเม่ว่านี่กล้าว่าวันในผู้สาวนี่
ว่าอยู่ชั้น
ว่าอยู่สั้นดี
โอ้ยนี่มันว่าอยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ยมาหอไก่หอดอะไรได้ดิ
บอกมีแต่รถเจ้ารถนาย
หอดอะไรได้นี่พี่น้องเอ้ย
939
รถถัดจะเมื่อน
รถทันจะเมืองได้เขาหนีหมดแล้ว
อืม
แม่นั่นแหล้ว
จะเมืองได้
โอ้ย
เอาเขาหนีแล้ว
มอบีมสิลือเนี่ยสิชื่อหยังเรียนมื้อนี้ฮะ ซื้อเตียวบ่เคยเรื่องขนม
หอดอะไรเด้พี่น้องเอ้ยหอดแล้ว
โอ้เตี๋ยวเบิ่ง โอ้
7,000บ่ได้เตียวถ้วยหนึง
7,000ก็โอ้
7,000ไหนเตียว
น่าก็มื้อแรกก็คนหลาย
สวรรค์พลานโอ้
มือแรก ผูกหลุด
มือสองมือสามนี่ก็
ผูก
สวรรค์พลาน
ลองมึงดู
บ่จอดเดี๋ยวก็บ่
อืมคนก็สิหลายอยู่ดอกหั่น
โอ้สไลเดอร์พ่อเฒ่า
นี่แหละสไลเดอร์
คักเคยเห็น
โอ้
อืม
สองสามสี่
กำลังขาวพี่น้อง้
โอ สไลเดอร์
คือจอดไกลไทยบ่
ว้ายก็จอดบอดที่กองประชุมหมดแล้ว
อย่าง
อืม
เออ
อยู่โตก็ไปล้อ
สไลเดอร์วงดนตรี
ไปยังเอาบ่เอาเห็นเมียฉันนี่
กำลังสิไปพรพุ่นนะ
เห็นบ่
เดี๋ยวทางหลัง
เอาเห็นเมียนี่ เดี๋ยวเมื่อนำพ่อหลุดนั่นนะเอาพุ่นนั่นก็ได้นั่น
เอาคนนี้
ขาน้อย
ข้างหน้าที่นะว่า
พ่อเด้อพี่น้อยพ่อจะตะเบิ่งได้ดิ่งหน่อย
ๆขาน้อยๆ
งามแล้วอ่ะ
พ่อเนาะ
ตาเบิ่ง
อ่า
ถ่ายเป็น
มาเบิ่งกระเจ้าคายพี่น้องเอ้ย งานบุญพี่น้อง บุญพระธาตุโพนเนาะ บุญธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเลาะ เฮ้ยเสือนะมีตัวงามเฮ้ย
น่ะเอ้ยเสืองาม
ยังลำบากเราสิซื้อเสือบ่
ยาว
เสือแขนยาวผุนเด้ทั้งผุนเด้ระบาผุนเด้
ยิ้มบ่ เอาแล้ว
เพิ่นมักตัวนี้
รอมาจับ
เลาะแล้วล่ะบ่
พูดแล้ว
เสื้อลายกระดอก บ่าวมักแบบใด มีแต่ตัวงามๆ
ไป
เออ
ถึงบรรณาโกกนี่
เออ
แม่ว่าคนเขาฟันมันนาโกก
ตัวละ350,000ตัวละ25,000ตัวละ35,000อันนี้ก็ของอยู่ของกินพี่น้องบ่ดู <laughs> ของอยู่ของกิน แบบ เอ้ยแบบเมืองไทยเลยเนาะก็จะเห็น ไปใช้หากินก่อนว่าจังไปไหว้พระ อันนี้ก็สินไหมพี่น้อง งามอหลีป้าด งามอหลีเดี๋ยวเขาก็สิมาไหว้พระกันเนาะ
จังเขาหวาย
เออจังเขาไหว้หากินก่อน หากินข้าวกันนะตอนเที่ยงเลย
พี่ไป
เออไป ไปพี่น้อง ไอ้พอแล้วผัดยัง มันน่ะอีพอก็ <laughs> อีพอก็เดินกันนะ เบิ่งในสินนะพี่น้องงามอหลี มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวบุญเด้อมาหาซื้อสินไหมงามอหลี งามอหลีนะ เฮ้ยกระเป๋า กระเป๋า งามอหลี เกือบ38,000กับ38,000กับประมาณ100กว่าบาทเนาะเฮ้ย100กว่าบาทพี่น้อง100กว่าบาทพี่น้อง อันนี้ก็ขายมีดขายผ้า ขายผลไม้พี่น้อง ขายของอยู่ของกินนี่แหละเขาจะมานั่งกินข้าวอยู่นี่
จ้องอะไรล่ะบ่
จับเลยเด้อไปในฟาร์มคุณจับเลย
หืม
60
ขับว่าสั่น
หาที่
นี่แหละ
เกี่ยวหญ้านี่
ก็ได้วะ
อืม
ฟ้าหญ้ากันหน้านี่
อืม พอน้องเมย์สิเอาผ้า
ผ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องมาฮอดบ้านโพดเด้อพี่น้องเด้อ
มันพอม่อนนะไปตะเขาแต่ว่า
เบิ่งผ้าพี่น้อง ถึงซื้อผ้าพี่น้องมาผ้าผ้าไม่ใช่พี่น้อง
อืม งามแท้ กินเบิดครอบครัวก็บ่เบิด <laughs>
หนึ่ง
น้องเอ้ย อันนี้ตลาดของกินพี่น้องเอ้ย มาหากินก๋วยเตี๋ยวกันหรือว่ากินเพอน่ะเนาะพี่น้อง มาหากินเพอกินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า หึ ย่างใส่หยังอะเด้ผู้ใหญ่นี่
ยังเนาะ
น้ำตาลก้อน
จักพันนี่
25,000 กีบให้
โอ
เดี๋ยว
้ 20,000บ่ได้บ่
กำไร2,000 กีบ
20,000ก็ให้กว่าสิเป็นสาง
เขาสิตื่นไปดอกอ้าได้กำไร2,000
เออ
กีบกระท่อกระซื้อเพิ่นอ้าย
อันนี้เด้ซะเท่าไรนี่
อันนี้60,000ราคาได้ทั้งกระตา
อื
ซอยโลป่าได้ทั้งกระตาพ่อมาซอยให้
ม อันนี้เด้อันเท่าไรนี่
อันนี้20,000ละตา
20,000คือกัน
พ่อใหญ่นี่เด้อ สู่ตัวนั้นบ่ได้
เมาอยู่บ่
เอาไปกินกับหยังข้าวบ่แบบ
ง่ายไปเขาเราสั่งแน่
ไปจีกินกับหยังก็ได้เสียกินกับหยังก็ได้เบิดไม่พี่ห้าใช้ต้องอย่าง
บ๊ายบายเขา เออ
บ่ซอยได้บ่
อืม
เอาอันเดียวบ่เนาะ
เอาอันเดียวโอ้ยเราแถมลอง
โอ้ยแถมหน่อยแถมหลายกว่าหันกว่าจักก็ได้
<laughs>
1,000
เฮาเป็นหวัดอยู่กินบ่ได้ พี่น้องเอ้ยมาเดินตลาดเนาะพี่น้องเนาะ
บ่อยเนาะ
รอบๆอันนั้นก็แบบ
20,000 บ่ได้เนาะ
2,000
กระเจ้ากินข้าวปุ้น
โอ้
อันน่ะเนาะเฮ้ย
แกงขบุนนะบ่ได้กินหยัง
อืม กินข้าวปุ้นบ่หรือกินก๋วยเตี๋ยว
ใจเด้อใจละลายอามัน คนบ่หลายมาเนี่ย
กินนมจีนนั่นแหละพี่น้องนะกระเจ้าเฮ็ดแบบ
แสบเนาะแต่แสบเลยแหละ
ตาแซ่บ อ่ะนั่งนั่ง เขาไปนั่งแล้วนะ
ก็ได้ลูกอาเทียบกัน
เปิดกดเลย นั่งตัวใดนั่งนี่นี่นี่
ซีหมองน้ำมันคนซีหมองน้ำคนมันแซ่อยู่
ซีมบ่
ซีหมองน้ำกับพุ่นนะ
อืมน้ำแดงเฮ้ยมาชิมดูโต
ซีหมองน้ำ ซีมแหละ
ซีมซีม
ซีมไปชั่วมันแซ่บ
ที่บอกในน้ำมีอันนี้
อันนี้น้ำมีอันน้ำปุ้น
ใช่กินดู
แซ่บน้ำหนามันก็แซ่บ
ซีมพี่น้องซีม
ยกพวกให้พี่น้องแซ่บแซ่บไหม
มีกะทิก็มี
อืมเอายังเอาข้าวปุ้น มานะแม่อ้วน นั่งตั้งก็ได้นั่งยัง
เฮ้ยตั้งวงเลยตอนนี้นะ
เออตั้งวงวงนี้พี่น้องเอ้ยเอาวงนี้
วงนี้พี่น้องสบายดีพี่น้องกำลังกินกระปุ่นมาฮอดเลยพี่น้องฮอดเลย
<laughs> พอแล้ว
ฮอดมาโพดลงได้นี่พี่น้องพี่น้อง ประมาณ10 กว่านาทีเลยพี่น้องเลยฮอด
เฮ้ สามตีน5,000เอาบ่ตีนไก่
เอา
เฮาบ่เอาตีนหั้นนะ
บ่เอาตีนเด้อ
อันถ้วยเท่าใดก็สาว ถ้วย10,000คันเอาตีนก็15,000บ่ คันเอาตีนก็15,000ก็ประมาณ ถ้วยละ20กว่าบาทพี่น้อง25 บาทเนาะหรือเปล่า ถ้วยหนึ่ง25 บาทพี่น้องเอ้ยเป็นเงินกีบ50 บาทเนาะถ้วยละ50 บาทพี่น้อง <laughs> เออ
50 บาท
เอาไปให้พ่อเฒ่าเฮ้ย ถ้วยมีตีนไก่นะเออบ่แม่นของเขาเจ้าเนาะเอออ๋อ เพิ่นกำลังย่อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นดอก
เพิ่นเสิร์ฟเองเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่ว่าขากิโลเสิร์ฟ
แซ่บบ่
ลูกพ่อพี่น้องครับลูกพ่อครับ แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้องมากินน้ำกันเนาะกินข้าวปุ้นพี่น้อง
กินกระปุ่นเด้อ กินกระปุ่นพี่น้องจัดวงบางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
นั่งคัดตะมาเลยได้พี่น้องเอ้ย สมาแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งคัดตะมาเลย นั่งคัดตะมาโลดพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้อง แม่
เด้อพี่น้องเด้อแซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ น่ากิน
คุยบักพริกพี่น้อง
ตีนไก่พี่น้องตีนไก่พี่น้อง
คุยคุย คุย นี่บักพริกคุยกับปีพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องแม่ สบายดีป่ะแม่ เออนั่นป่ะ ไอ้ต้องไม่นี่นะ
เอาบ่ใส่มังงเด้อ แซ่บ มาหยิบหน่วย
เอาบอกตีนมัน
แซ่บผักอะไร
แซ่บ เอาลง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 
ตัว แซ่บพี่น้องแซ่บ
นับ
โจ๊กยัง
อ้าว
เป๊ปซี่ก็มี ชาเย็นก็มีเด้อ บ่าวอันหยัง ผักพริกเลย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย พอก็มากินทีหลัง <laughs> อันน่ะพอน่ะเพิ่นบ่กินเพิ่นกินข้าวมาแล้วเพิ่นยังอิ่มอยู่เนาะ ป๊อปคอร์นพี่น้อง คอร์น ซื้อน้ำตาลอ้วนอ้วน
น้ำตาลก้อนเด้อ
เท่าไดนี่
20,000 เอ้ย25,000 <laughs> เลย
ซะ รถเอื้อยได้บ่
อันนี้จุก20,000
เออ
สามจุก50
เออ
จัก20
ลดได้บ่
ให้แต่จุก20,000เลย
เออ20,000ก็เออ20,000 ลดให้
ได้แต่จุกสหาเลย
บ่
เลย
แถมให้เอื้อยน้ำเด้อ
เลยเลยเลย
บ่ 25กันแหละ
สำคัญ
เดินตัวหน่อยๆสามจกของดิ
20,000เฮ้ยนี่
สามจุกสหาก็ได้ จุกละ10,000
เออสามจุก25บ่
โดยอันนี้สามจุก50นี่ตัวนี้จุกใหญ่
อันนี้มัน อันนี้นี่
จุกใหญ่จุกน้อย เอาแบบใดเฮ้ย
เต็มนั่นแหละ
แบบนี้แล้วเนาะ แถมให้เอื้อยนะแม่แถมยัง
เพิ่มแล้วโดย
จะก่อนนะ
สามสี่
<laughs> สี่
สามสี่คือกัน
ขายยาทางใดเนาะยาดีกระพงกระเพราอะนะนาง
ยายัง
ยาพื้นเมืองนะทางใดเขาขาย
เด็ก
ฮะ
ยาพื้นเมืองเลย
นี่นี่ บ่เป็นขวดเป็นหยังบ่มีบ่
บ่มีแต่ยาแบบต้มกินแล้วก็มีเป็นเม็ด
บ่ เออ
ใจเด้อ
เออ บ่มีเฮ้ยทางนี้นะ เอาแล้วอ้วน เอาแล้ว ได้ใช้ละบ่าว
บ่น้ำมันสกปรก
นำบ่ได้บำบัด
บ่เห็นนะนี่บ่มี
บ่เห็นดอก คันบ่อยู่พู เข้าไปทำบุญบ่บัดนี้ ลาคลิปนี้นะพี่น้องเลยเจอกันคลิปหน้าเนาะเอ็นสิเข้าไป ไหว้พระธาตุเนาะพี่น้องเนาะ อันคลิป อันกำลังเลาะตะลงตลาดเนาะอันนี้ เจอกันคลิป ไปไหว้พระธาตุเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง